นี่คือหนังเรื่องแรกของดาราสาวทรงศรีเทวคุปต์ แล้วก็เป็นหนังเรื่องแรกของคุณชรินทร์นันทนาคร หรือว่าแต่ก่อนเป็น ชรินทร์งามเมือง หนัง สิบหก มม.ภาคสดๆเรื่องสาวน้อย ออกฉายครั้งแรกวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง คุณทรงศรีเทวคุปต์นั้น เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ไปเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์จนจบนะครับ เมื่อจบโรงเรียนนาฏศิลป์แล้วก็ คุณจำนงรังสิกุลนะครับก็ติดต่อให้ไปแสดงละครรำนะครับเพราะว่ามีความชำนาญทางด้านการรำอยู่ที่ทีวีช่องสี่บางขุนพรหมในสมัยนั้นนะครับ คุณทรงศรีก็เป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปนะครับจนกระทั่งคุณสุรัตน์ภุกเวช ติดต่อให้มาแสดงหนังเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องสาวน้อยขณะนั้นนางเอกก็เป็นนางเอกหน้าใหม่ในวงการนะครับ พระเอกก็เป็นนักร้องนะครับ ก็คือคุณชรินทร์งามเมืองหรือว่า ชรินทร์นันทนาครนะครับ หนังก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จทางด้านรายได้นะครับ และคุณทรงศรีก็ แต่งงานมีครอบครัวนะครับก็เลยไม่ได้แสดงหนังอีก แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยสาม ก็ยังมีหนังที่คุณทรงศรีแสดงไว้นะครับ ออกมาฉายอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องดวงชีวัน แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็รับเชิญในเรื่องก้าวเสือ สำหรับคนที่คิดถึงคุณทรงศรีเทวคุปต์นะครับ ก็คงจะต้องอาศัยดูจากม้วนวิดีโอนะครับซึ่ง มีการทำออกมาจำหน่าย มีการพากย์เสียงใหม่นะครับเนื่องจากว่าสมัยก่อนต้องเป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆเพียงแต่ว่าม้วนวิดีโอนั้นทำขึ้นในยุคก่อนนะครับที่จะมีระบบ กล้อง เอช ดี นะครับภาพก็เลยได้เท่าที่ท่านเห็นนี่แหละครับ ในเรื่องสาวน้อยนี้คุณทรงศรีก็จะเป็น นิดนะครับเป็นสาวน้อยที่อยู่ที่เกาะนะครับ ส่วนคุณชรินนั้นก็เป็นจิตรกรวาดรูปนะครับแล้วก็ ความจำเสื่อมนะครับ แล้ว ขึ้นรถไปลงที่ ชลบุรีแล้วก็ไปต่อที่เกาะสีชังนะครับแล้วก็เจอนางเอกนะครับ แล้วก็แต่งงานกันที่ เกาะสีชัง จากนั้น คนของคุณชรินก็ตามไปพบคุณชรินนะครับ คุณชรินก็จำไม่ได้นะครับคุณทรงศรีก็พาคุณชรินมาส่งที่ กรุงเทพนะครับแต่พอรักษาตัวแล้ว ปรากฏว่าคุณชริน ฟื้นความจำนะครับ ก็ไม่สามารถจำคุณทรงศรีได้นะครับ แล้วก็แฟนเก่าของคุณชรินก็คือคุณงามตาสุภพงศ์ก็ปรากฏตัวขึ้นมา ฉากนี้จะเป็นฉากที่คุณทรงศรีนั้นเริ่มมีชื่อเสียงทางทีวีแล้วนะครับก็ จะมาลองทบทวนความจำนะครับเพราะว่า ฉากที่พบกันสุดท้ายนั้นก็คือฉากที่ คุณชริน วาดรูปคุณทรงศรีนะครับคุณทรงศรีก็เลยให้วาดรูปอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าความจำก็ไม่ ไม่กลับมาหรอกครับหนังไทย ก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็ดูนะครับดูไม่กลับมา ก็จำไม่ได้อยู่ดีนะครับ แต่สุดท้ายยังไงถึงจำได้นะครับก็ต้อง ลองหาดูนะครับน่าจะมี การลงไว้นะครับ ผมเคยถามคุณชรินทร์นันทนาครกับหนังเรื่องแรกสาวน้อยที่แสดงนี่แหละครับว่า รู้สึกอย่างไรตอนนั้นท่านก็บอกว่า ก็เขาชวนเล่นก็เล่นนะครับ เพราะว่าต้องการจะหาสตางค์นะครับ และหลังจากเล่นสาวน้อยแล้วก็ไปเล่นอีกนะครับเป็นหนังแนวบู๊บู๊หน่อยนะครับแต่ว่า คุณชรินทร์นั้นชอบร้องเพลงมากกว่าชอบที่จะเล่นหนังนะครับ แต่สุดท้ายยังไงชีวิตก็ต้องไปพัวพันกับหนังแหละครับคุณชรินทร์ก็ ไปเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังไปเป็นผู้กำกับหนังนะครับ ส่วนคุณทรงศรีเทวคุปต์นั้น ออกจากวงการไปนะครับเล่นหนังอยู่เรื่องเดียวนะครับที่เป็นนางเอกแล้วก็เป็นนางรองแล้วก็เป็นดารารับเชิญ แล้วก็หายเงียบออกไปจากวงการนะครับ ทรงศรีเทวคุปต์ในวันนี้จึงเป็น อดีตนางเอกเก่าดาราเก่า เก่าจน คุณอาจจะลืมนะครับวันนี้ผมก็เลยนำภาพมาให้ทบทวนนะครับ